ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าบ้านเป็นสถานที่สำคัญที่สุด เพราะน้องหมาเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ที่เนี่ยมากกว่าครึ่งชีวิตของเขาเลยนะ ดังนั้นทุกช่วงเวลาในชีวิตของเขาที่อยู่กับเรา เราก็อยากสร้างความสุข และดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีที่สุด เหมือนกับที่เขาสร้างความสุขและฮิวใจให้กับเราเช่นกัน
อย่างแรกเลยคือขนม ขนมเยอะๆ อย่างที่สองคือได้วิ่งเล่น ออกกำลังกายว่ายน้ำ
3 คือการสัมผัสจากเจ้าของการกอดเล่นกับเขา
ชื่อเหม่งเคิมเลย
อย่างเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยแป้นจะชอบเปิดเพลงจาก Pruksa Positive Playlist ที่ Spotify ให้เขาฟังแป้นเลือก Playlist เนี้ยเพราะเขาใส่ใจการเลือกเพลงค่ะ โดยพฤกษาเขาร่วมกับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ
เลือกเพลงที่อ้างอิงจากผลวิจัยที่ใช้ได้จริง
แป้นก็ใช้เพลงนี้แหละ
เป็นสื่อกลาง
ช่วยลดความเครียด ความกังวลให้กับเด็กๆได้แต่เทคนิคเนี่ยเราต้องเปิดให้เบากว่าเสียงคนปกติได้ยิน เพราะเด็กๆเนี่ยเขาจะได้ยินดีกว่าคนเราถึง 16 เท่าเลยนะ
อยากอารมณ์ดีเหมือนจื้อเหม่งก็ตามไปฟัง Pruksa Positive Playlist ที่ Spotify กันได้เลยค่ะ
นอกจากดูแลสุขภาพกายให้น้องๆ แล้วต้องดูแลสุขภาพใจน้องๆ กันด้วยนะคะ